งานปังเงินปังนะคะแถมมีโชคมีลาภด้วย
ครับ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์ปรางค่ะ
การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะครับของชาวราศีธนูในเดือนธันวาคมครับ ท่านสามารถชมคลิปของเราได้ทั้งชาวราศีธนูและลัคนาธนูครับ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ
ชาวราศีธนูคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีธนูท่านคือชาวลัคนาราศีธนูครับ
แคปชั่นของชาวราศีธนูในเดือนธันวาคมสิ้นปีมีมาทุกทิศทุกทาง
มีมา ทุกทิศทุกทาง เราจะแยกการทำนายนะครับออกเป็น2เรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามาฟังเรื่องโดดเด่นจากอาจารย์ปรางได้เลยครับ
ชาวราศีธนูเนี่ยโอ้โห งานปังเงินปังนะคะแถมมีโชคมีลาภด้วยอีกนะคะการงานนี่โอ้โหไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่
ครับ อืม อืมครับ
งานเก่างานใหม่โอ้ยมาเป็นเขาเรียกว่า
มาทุกทิศทุกทางอย่างที่ว่านะครับมาหลายทางนะครับ
ทุกทาง นะคะงานเดิมของชาวราศีธนู
ครับ
ที่ดิวที่ติดต่อที่เขาเรียกว่า
คุยกันไว้บางทีก็สรุปไปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เริ่มนะ
คุย ใช่นะ
ครับ
จะได้ ยกขึ้นมาทำ
อืม
จะได้เริ่มทำแต่ มันมีเกณฑ์ที่จะต้องแก้ไข
ปรับเปลี่ยนวางแผนใหม่ครับ
ปรับเปลี่ยน วางแผนใหม่ให้มันเขาเรียกว่าให้มัน smooth ขึ้น
smooth มากขึ้น งานใหม่ก็เหมือนกัน
นะ ถูกเหมือน
งานใหม่ที่เข้ามาก็คุยแล้วคุยอีก
ถูกงานใหม่ก็ต้องคุยแล้วคุยอีกหรืออาจจะคุยแล้วมันยังไม่นั่นก็ต้องเอามาปรับมาเปลี่ยนให้มันเข้าล็อกให้มันเข้าที่ให้มัน
ใช่ครับ อืม อืมครับ
smooth ขึ้น
ครับ
แล้วได้ทำต่อ
อ่า
เขาเรียกว่าตอนนี้แหละเขาเรียกว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
อ่า ครับ
คุณจะไม่มีเวลาที่จะเขาเรียกว่าละลาแล้วตอนนี้ไปยุ่งกับเรื่องของงานหัวฟูเลยการเงินของชาวราศีธนู
อืมครับ ครับ
ก็โดดเด่นนะคะ
อืม
ทั้งได้จากงานประจำ
อืม
ได้จากงานจ็อบเล็กจ็อบน้อย
อืมครับ
นะตอนนี้คิดอะไร
ครับ
ก็เหมือนกับว่ามันสมความหวังสมปรารถนาใครที่เคยตั้งใจที่จะขายที่แต่มันที่ผ่านมามันขายไม่ได้เนาะแต่ในจังหวะเดือนธันวาเข้ามาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ขายที่ได้
ครับ อืม อืมครับ
เนาะขายทรัพย์ได้ขายบ้านได้ขายที่ได้
อืมมันไม่ได้แค่ของตัวเองด้วยนะเป็นตัวแทนก็ได้
ถูก
รับจ็อบงานในหน้าต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นจ็อบ
เป็นจ็อบ
มันไม่ใช่ว่าคุณทำเป็นอาชีพประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันไม่เหมือนกัน
ไม่ได้ ค่ะ
อย่างกรณีทำเป็นอาชีพประจำอยู่แล้วมันก็ได้ของมันเป็นปกติแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์เป็นช่วงของคุณจริงๆ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ในกรณีของชาวราศีธนูที่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพคุณมีโอกาสที่จะได้ใหญ่ๆ
แต่รับจ็อบ เขาเรียกว่ามีเพื่อนมีคนรู้จักมีญาติมีอะไรมาฝากขายหรือมาบอกว่าฉันจะขายแต่ตัวเองก็ไปบอกต่ออย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่
ในด้านของความรักของชาวราศีธนูช่วงนี้โอ้โห
อืม ครับ
ของคนโสดที่โดดเด่นเขาเรียกว่าตอนนี้โอ้โหความรักหวานแหววนะคะเขาเรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ครับ อืม อืม
อยากให้เขา control ไปทางไหนเขาก็ไปนะคะฟัง
อืมเขาก็ฟังเขาก็เชื่อ ครับ
เขาเรียกว่ายอมดีกว่านะมีปัญหาอะไรสุดท้ายเขาก็ยอมคุณนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
เขาก็อาจจะแบบ มีเรื่องมีนู่นมีนี่หรือมีเรื่องอะไรให้คุณเขาเรียกว่าจุกจิกหรืองุ้งงิ่งกับคุณสักนิดหนึ่งแต่ขอให้คุณทนทนนิดนึงแต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ดีสุดท้ายเขาก็ยอมคุณ
อืม กรณีของชาวราศีธนูที่เป็นครอบครัว
ค่ะ
เหมือนกันอะไรที่เกี่ยวกับคู่เราดูแลเราจัดการเรา control ได้แต่มันก็จะมีลูกอ้อนลูกบ่นลูกอะไรสักอย่างที่มันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งให้เรารำคาญบ้างนะครับมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น
อืม ชาวราศีธนูนะคะ
ครับ
การตกลงทำเอกสารเกี่ยวกับโครงการใหญ่ๆที่ดีลที่ทำกับต่างประเทศอาจารย์แนะนำให้คุณนะคะทำในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ
อืม
จะดีนะคะ
โอเค
แล้วปัญหาต่างๆก็จะไม่ค่อยมี
อืม
นั่นเลยส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังว่าคุณจะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะอาจารย์ขอ ให้มาฟังอาจารย์จมื่นนะ
ครับผม เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องสุดท้ายที่พี่ปางพูดเมื่อกี้เรื่องการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรก็ตามโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ทำไมพี่ปรางถึงแนะนำให้เซ็นในช่วงครึ่งเดือนหลัง
ค่ะ
นะครับเพราะครึ่งเดือนแรก มันจะมีปัญหามันจะติดขัด
เขาเรียกว่า มัน
มันจะไม่จบ
อ่า
แล้วที่สำคัญถ้าจะเร่งรัดให้มันจบภายในครึ่งเดือนแรกมันอาจจะไม่ได้เซ็นเลยทั้งเดือนต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งพร้อมเราก็อาจจะทำยังไงก็ได้ยังไม่พร้อมยังติดขัดนู่นนี่นั่นขอขยับขอเลื่อนขอนัดเป็นครึ่งเดือนหลังแล้วกันนะอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าครึ่งเดือนแรกมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเปรียบการทะเลาะเบาะแว้ง
อ่า อืม
สูงมากนะครับไหนๆพูดมาถึงเรื่องนี้แล้ว ชาว ราศีธนูนะครับ ครึ่งเดือนแรกมีโอกาสที่จะมีปัญหา ตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องหรือทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วน
ค่ะ
คู่ค้านะครับเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกการพูดคุยการเจรจาเป็นไปในทิศทางที่ควรจะระมัดระวังอย่างมากๆแต่พอผ่านครึ่งเดือนไปแล้วทุกอย่างฉลุยคราวนี้มาในเรื่องของการเงิน
อืม
นะครับของการเงินของค่าใช้จ่ายอย่างที่อาจารย์ปางบอกนะครับว่าชาวราศีธนูมีเกณฑ์การขายทรัพย์สิน
อืม
มีเกณฑ์การได้ผลประโยชน์จากการขายทรัพย์สินหรือเป็นตัวแทนในการขายทรัพย์สิน
อ่า อ่า
เดือนธันวาทั้งเดือนไม่แนะนำให้ชาวราศีธนูซื้อทรัพย์สิน ควรจะให้มันผ่านไปก่อน
<laughs> ถ้าซื้ออย่าเพิ่งซื้อแต่ถ้าขายขายเลย
ครับ ใช่ขายแล้วได้ประโยชน์เต็มที่นะแต่ถ้าซื้อแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่ง
อ้าวตายแล้วฉันซื้อธันวา1 ล้าน พอมาดูอีกทีแปลงข้างๆมกรามันเหลือ800,000 นี่มันเสียอารมณ์เอาในภายหลัง
<laughs> เออ เห็นไหม <laughs> นั่นเลยนั่นเลย <laughs>
นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คืออะไรที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
บางครั้งชาวราศีธนูอาจจะชะล่าใจหรือว่ามั่นใจอะไรในตัวผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่ท่านให้ความเคารพนับถือมากจนเกินไป
อืม
เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชาวราศีธนูนับถืออยู่มีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นความเชื่อมโยงความเกี่ยวพันอะไรกับชาวราศีธนูและผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ระมัดระวังให้ดีหรือถ้ามันเกิดเรื่องเกิดปัญหาขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจริงๆ ประเมินกำลังเราก่อนว่าเราช่วยได้แค่ไหน
ค่ะ
อย่าช่วยจนสุดตัวจนเราต้องไปเจ็บตัวแทน
อ่า
นะครับต้องระมัดระวังตรงนั้นด้วยกรณีในเรื่องของความรัก ก็อย่างที่พี่ปางบอกนะครับว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับคนรักนะครับจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหานะ
อ่า
เขาไม่ได้มีปัญหาแต่เขาอาจจะพูดมากบ่นหรือว่าเรียกร้องความสนใจอยากให้เราสนใจนู่นนี่นั่นนะครับเราแค่
ค่ะ
เข้าใจเขาถ้าเข้าใจไม่ได้จริงๆหรือยุ่งมากวุ่นวายมาก
ค่ะ
ตัวเองติดภารกิจติดงานมากจริงๆการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นให้เขารู้ว่าเราทำอะไรให้เขารู้ว่าเราให้ความสำคัญกับเขานะครับ
อืม อ่าใช่เขาเรียกว่าเสียสละเวลาไม่พูดไม่ได้คุยก็ข้อความหาเขาหน่อย
ครับ นิดหน่อยก็ยังดีให้ความสำคัญกับเขาหน่อย
ไม่ได้โทรเนาะ
ครับ
ไม่งั้นคือเขาก็จะมาคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่สนใจไอ้นู่นไอ้นี่นะอ่า
ครับ ครับ ภาวะนี้มันเกิดแค่ครึ่งเดือนแรกพอผ่านครึ่งเดือนไปแล้วทุกอย่างก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนกรณีของคนโสดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ติดขัดอะไรเพียงแต่คนโสดจะต้องระวังเท่านั้นเองว่า
ค่ะ อ่า อ่าเขาเรียก ห่างๆกันหน่อย
บางครั้งคุณเปิดประตูแล้วอ่ะ มันก็จะกรูกันเข้ามาเยอะไปหมด พอเข้ามาเยอะคุณก็ต้องจัดระเบียบให้ดี <laughs> หรือคัดกรองให้ดีว่า อันไหนควรอันไหนไม่ควรเพราะฉะนั้น
<laughs>
มันมีโอกาสที่จะรถไฟชนกันได้
อ่า <laughs> คนโสดฮะรถไฟชนกันนี่โอ้โห
นะครับ ครับ ครับ อ่ะ
<laughs> ปวดหัวเลยนะ
คราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพสุขภาพของชาวราศีธนูนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือความเครียด
อืม
ความเครียดความกังวลความวิตกโดยเฉพาะวิตกกับเรื่องที่มันยังไม่ได้เกิด
อ่า
หรือบางทีไปย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องที่มันเกิดไปแล้ว
ค่ะ อืม
ทั้งที่เรารู้ว่าปัญหามันแก้ได้ปัญหามันจะแก้ได้
อืม ค่ะ
มันมีช่องทางมันมีวิธีการที่จะแก้ไขแต่คุณก็จะคิดกังวลไปอีกว่าถ้ามันเกิดอย่างนี้อย่างนี้จะทำยังไงคราวนี้สุขภาพอย่างแรกเลยก็อยู่ในบริเวณใบหน้าบริเวณศีรษะนี่แหละ
ค่ะ
เครียดปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับร้อนในแผลในปากมันอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับปวดฟันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่องท้อง
อืม อืม ค่ะค่ะ อืม นั่นเลย
จุกเสียดแน่นท้องระบบขับถ่ายระบบย่อยไม่ปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งตรงนั้น การ มีวินัยในการพักผ่อนในการกินอยู่หลับนอนเนี่ยอันนี้จะช่วยได้เยอะครับผม
จะช่วยต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ครับ
นะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูนะคะประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานโปรเจกต์โครงการ
ครับ อือฮึ ครับ
ต่างๆนะคะที่มีปัญหาก็ขอให้แก้ได้แก้ผ่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ครับ ก็ขอให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จนะครับความสำเร็จขอให้มาทุกทิศทุกทางตามแคปชั่นของเราเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับท่านสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE แอดโหราวิวัฒน์ได้เลยนะฮะ
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะสามารถแนะนำ มาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
และพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ